ประตูธรรมดาได้ปะกูอยากเล่น reroll ไอ้เหี้ย
เออ นี่
ประตูอะไร
เพราะแบบศัตรูง่ายๆนี่อะไร
เนี้ยธรรมดาชัวร์ไม่เจออะไรเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มีอะไรเลยเออ
ไม่กูจะได้เล่นสักทีจะหลายทีแล้ว
เหี้ยดีอยู่ เอ็กเกต เอ็กเกตส่งเสียงดังกระหึ่มขณะที่เรือบินจากทั่วดูเทล่าเล่นเข้ามาค้าขายอะไรไม่รู้
เจอปูไป3เกมเจอพิทเมล้วนไปอีกเกม ไม่ได้นั่งเล่น reroll สักที
ที่จะรัวตัวอะไร
ตัวอะไรมาเยอะก็แบบนั้นนะ
มึงอยากไปรีโลอะคาเดมี่วะ
รักกันนะเก่งเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอสเรียวดิพี่ รักอะไรวะกระจอกไม่เล่น
ก็รักอยู่ใน academy เฮียกูผิดอะไร
ไม่อยากรีโลเฮ้ย
reroll ไซล่าปะ
แปลกๆหรือไปรีโลฮอกเมาดิ
ไซล่าสอสูเลอร์เลยนะเว้ย เฮ้ยผมอยาก roll ไอเนี่ยน็อกกับอากาลวยอะ
ออโตมาตู้
Quick Striker 4อะ
อากาลิเหรอ
น็อกกับอากาลีอะ
อากาลิเก่งพี่อยามิน
Quick Strike มีใครบ้างวะ2 2 2 2 3 4 What doesn't kill you อัญเชิญ Voidling 1ตัวในทุกๆ ครั้งที่แชมเปี้ยน Visionary ใช้ mana ครบ 250 หน่วยในการต่อสู้ สูงสุด 5 ตัว ผมว่าเราเล่นอันนี้ดีกว่า
โอ้โหพี่ผมได้แวนเดอร์มาเลยวะ
Augment แบกเวนเดอร์เหรอ
ไม่วันเดอร์ลิงเทนเนอร์ได้แวนเดอร์มาเลย
เราเล่นอะไรเราเล่นอะไร เนี่ยแล้วมึงบอกมึงอยากเล่น standard แล้วมึงก็หยิบ dummy มาไอ้สัส
เอาก็อยากเล่นดัมมี่ใครที่รู้จะได้ตัวนี้วะพี่
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยตัวละครมีตั้งเยอะอะ
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม
ไม่รู้อะผมหยิบมาแค่ขายขำผมไม่โลด้วย
ผม reroll ว่ะเฮ้ยพอมานั่งนึกดีๆ2ตัวนี้ก็น่าสนใจนี่หว่าคนดูไซล่ามอร์กาน่า ได้ละสนิซี่แฟมิลี่อีกแล้วเหรอครับคนดูถามเน็ก
<laughs> มันลูกรักเลยนะแฟมิลี่อ่ะไม่งมาทุกเกมเลยนะไม่
ไอ้เหี้ยลูก family all the time ไอ้สัส
เฮ้ยพี่รู้จักพลังแห่งครอบครัวป่ะ ไม่ผมไม่โลผมไม่โลผมไม่เล่น
เอ้ยไม่ใช่ไซล่าดิผมขออภัยเวก
ผมไม่เล่นแฟมิลี่ผมจะไปเล่นของเมา
มันต้องเป็นเวกครับ
ผมจะฟังออฟไป
อันนี้นี่เวกมาละ
Life is pain.
เนี่ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ อันนี้ลงนี้ไปก่อนฉายาใหม่กับเซนิซี่โทเลโต้ ไอเน็กพี่จะมีไวลิงเว้ยโดนแน่
ไหนอ่ะ
มากสุด5 ตัวนี่ไง
คืออะไร อ๋อเชิญวอย
ทุกครั้งที่ใช้ mana ครบ
เชนนารีวะไม่รู้อ่ะผมไม่เล่นแฟมิลี่ผมจะต่อต้าน
250 หน่วย แล้วเอ้ยใครทำอะไร open ทำไมเนี่ยอ๋อ Learning Go
AFK
Visionary มันตัวถูกหมดเลยเนาะก็คือมี1 1 1 1 2 2โอเค ผมจะเล่นวิเชียน4นั่นแหละแต่ว่าแสดงว่า key หลักคือเร็วเร็ว3ดาวเลยทั้งนั้นแล้วผมเก็บไซล่าไปทำไมอ๋อเก็บไปคู่กับนูนูแล้วก็เปิด Experiment ได้
อ่ะเร็วจัด
ซึ่ง
Friends just get in the
Good to the last drop.
มาใส่อะไรคุณซูเหรอ
ลงอย่างนี้นะ
บูบับ
ผมจะพูดว่าอะไรวะ ซึ่งถ้าเราเล่นมอร์กาน่าเป็น key มอร์กาน่าควรมี blue buff เนาะ ต่อให้มันไม่ลด cap mana ก็ตาม แต่ว่าหลังจาก cast มันก็จะตีแค่ไม่กี่ที ก็คือได้ mana 10หน่วย มันต่างไงกับลด cap mana ไว้เน็กล
คอก มาใส่อะไรดีวะพี่
องคิดดิ blue buff ที่เขาปรับมา
อะไรเหรอ
blue buff อันเก่ามัน cap mana หายไป10กับอันใหม่หลัง cast ได้10มันต่างกันยังไง มันต่างกันแค่ cast แรกเองนะเว้ย
มันตักแค่แคนแรกใช่
แค่นั้นเลยอะ คือ blue buff อันใหม่กับอันเก่าแม่งต่างแค่ cast แรกอะอันเก่าคือ cast แรกจะไวกว่า เพราะว่า cap mana หาย อันใหม่ช้ากว่า เอ้ยมาแล้วอ่ะวอยมาแล้ว อ๋อ มันไม่ใช่วอยถาวรนี่หว่า เอ้พี่นึกว่าแบบเหมือนแบบได้ซีซีลอตมา
คือวอยอะไร
อะไรนะ
สังเกตเลยมันคือวอยยังไงอะไม่ได้สังเกตเลย
วอยตัวเล็กๆเลย เหมือน artifact เอ้ยเหมือน item support ที่เป็นวอยอะนึกออกปะ
อ่ะฮะนึกออกอยู่
วอยม่วงๆอะอันใหม่ใช้กับ Visionary ได้ดีกว่า อ่ะก็จริง เพราะว่า
ฮอกเมาใส่อะไรดีวะ
มันได้ mana มา10 Visionary ก็จะใช้ได้เยอะกว่า เพราะมันนับจาก mana ทุกแหล่ง
ฮอกเมาคุณซูดีไหม
กุนซูแล้วก็แรงๆอ่ะกุนซูชีฟกันเบด อุ้ยผมต้องการ blue buff ถ้าอันใหม่ถ้าไม่นับแค่ Visionary อ่ะ blue buff ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวละครอื่นเลยนะแต่นี้ผมเห็นด้วยก็คือใน Visionary ใช้ดีกว่านอกนั้นแม่งไม่ต่างอะไรกันเบะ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 
สี่เหรอ
ผมจะพยายามใส่ชื่อเฮียอะไรนะ ไซล่ามอร์กาน่า3นะ ไซล่ามอร์กา เวกอาจจะไม่ต้องปะ เวกอาจจะไม่ต้อง เดี๋ยวดูตัวละครที่มาเอ้ยแมมโมนา skill Q ไม่ล็อกขายเนี่ย
เล่นไม่เป็นไง
นั่นไงไวลิงข้างๆมอร์กาน่านั่นนั่นนั่น
เห็นอยู่
โหลดกระปิดหนึ่งอ่ะมันจะใหญ่ขึ้นตามด่าน
เล็กๆตรงเนี้ย
แล้วก็หนึ่งเกมอ่ะหมายถึงหนึ่ง stage อ่ะหนึ่งไม่ใช่หนึ่ง stage หนึ่ง round หนึ่ง round มันจะ
ลาว
ออกมาแค่5ตัว
มากสุดคือห้าตัว
กูเลเวล4แคสซิโอเปีย2ดาว
Good to the last drop.
ไม่เล่นรีโลกี่โมงไม่รู้ว่าโลเหมือนเดิมอะเฮ้ยมีคนควักมากุนซูอาร์เจลสตาร์
เฮ้ยที่คน
อาร์คแองก็น่าสนใจนะ เพราะว่า auto มันเป็น AP ไงถ้าอาร์คแองเยอะ
ก็เป็น AP
ถ้า AP เยอะเท่ากับว่ามันตี auto แรง
ก็ใส่อาร์คแองกุนซู
ชีฟ
กันเบดชีฟเหรอใส่กันเบดไปแล้ว
ไม่ชีฟก็การ์ดเบรกการ์ดเบรกก็ได้ เพราะว่าถ้าศัตรูมีโล่ก็แรงขึ้นแบบตรงๆไปเลย แล้วแบ็กโรดผมไม่มีใคร ไม่มีวลาคือไอ้ที่เนี่ยเป็นได้แค่แบ็กโรดอะเพราะว่าผมเจอบิว2โชจินบวกลาบาดอน เหมือน skill มันสามารถ stack ได้ไม่จำกัดอะมันก็เลยเอามาแทนกุนซูไง ก็เลยใส่โชจิน2อัน ไม่รู้ว่าผมก็ชอบกุนซูอยู่ดีอะ ก็แล้วแต่คนออกอะกุนซูต้องอันเดียวด้วยนะคอกเมาอะเยอะกว่านี้เปลือง เรามีอะไรครับอุ้ยผมมีทั้งกะโอ้โอ้ อันนี้กับอันนี้ป่ะทั้งนั้นนะก็คือ นี่ นี่ โคตรแรงมองกันหน่วยพี่โคตรแรงไอ้เน็กไม่ยืนหน้าด้วยไม่หลอน
มันชนผมอ่ะไอ้เหี้ยมัน
ยืนหน้าให้กับหลอนนะน้องเน็ก
ชนคอกเมา
อะไรนะ
มันแย่งคอกเมาผมอะเศร้าจัด
อย่าไปหยองนี่
โดนแย่งเล่นใครเขายอมอ่ะเขาก็ชนหมดแหละ
I will not tolerate interference.
โบะโบะมอร์กาน่าคือเซตเก่าๆก็คือทีโม่2 บาทถ้าเซตล่าสุดก็คาม่า4 บาทอะมอร์กาน่าคือตัวนั้นแหละจะยิงตัวที่ไม่ซ้ำใช้เวลา10 วินะครับกว่า damage 1,275 จะแสดงผลเท่ากับว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือตัวหน้านี่แหละเริ่มหนึ่งทีโมได้รับ
เหี้ย
red buff effect มันเอฟเฟกเผาของคุณสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นผมน่าต้อง Ionic ป่ะดีสุดอะ เพราะตอนนี้ผมไม่มีตัดฮิว สูญเสียเงินอุ๊ย Visionary +1กับเจาะเวทวิเชียนมีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7วิเชียนมี7ไอ้นี่เคยเล่นแล้วนี่ใช่ป่ะ Visionary 8
ใช่เล่นไปแล้ว
ถามว่าเราเล่นไหมเล่นอยู่ดี <laughs> ขออนุญาตเล่นด้วยเข้าร่วม
เล่นไปเลย ผมไม่พูดดีกว่ามันกระจอกขนาดไหนอุ๊ย
Visionary คุณไม่โล4 ดาวเหมือนผมไง
This is for everyone I've lost.
ไอ้นี่ก็จะถามว่ากี่ดาวนะพี่
ทำสี่ดาวไปทำไม
อะไรนะ
ผมจะทำสี่ดาวไปทำไม
This may hurt.
ไปหาเรือมองสองดาวให้ได้ก่อนอย่างแรกผมยังทำไม่ได้เลย
เรือบองไหน
5 บาท
งี้มัวหน้าใส่เทม artifact ต้านเวทอันนั้นน่าจะแรงมากเลยเพราะมัน
ยอมแพ้ไปแล้ว
damage เรื่อยๆใช่ใช่ไอ้ที่ลดเวทใช่ไหม ลด damage เวทไอ้ม่วงๆเม็ดม่วงๆดูของมัวหน้าผมด้วยโบโบ
โรตันเวท
เอาอย่างนี้ไม่ตึงเรียกว่าอะไรครับน้องเน็ก
มีคน AFK อ่ะดิเอ้ยมีคนยอมแพ้ไปแล้ว
อะไร
ไอ้นี่ก็ AFK ที่บอกเก็บตังค์อ่ะ
To the last drop.
ดูดิเอาไว้มันมีแต่ตังค์หมดเลย
นูนูก็เป็น Visionary เรา6ได้ยังอ่ะจริงเรา6ได้แล้วนี่หว่าอ๋อไม่ต้องเวล6ครับ ก็คือลงนูนู กับลงเลนาต้า งั้นผมไม่เล่นงูว่าไอ้ที่งูนี่ก็มาจังเลย ไปไหนก็ไปไป
A conquered nation is a loyal one.
เบรก skill อะไรนะยิงไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ แล้วทำไมเกมที่เราตั้งใจเล่น reroll มันพูบอะไรได้ปะเนี่ยคนกดยอมหนึ่งคนไอ้เหี้ยล่างสุดที่เหมือนแทบจะไม่เล่นเหมือนจะไม่เล่นแล้วนะ
AFK ไปแล้ว
ล่างสุดตังล้นไปแล้วนะไม่เห็นทำหาอะไรสักอย่างเลย
พูดเลยไม่ได้ขนาดตอนนี้
หรือเขาเซ็งไอ้นี่เปล่าไม่มี encounter
ออกจะมันก็ดีอยู่ตอนเนี้ยไม่อยากเจออะไรเวอร์เวอร์อะ
อยากเจอทำไมอ่ะ
ของ่ายๆบ้างดิ เจอเวอร์มาหลายเกมแล้วดิ
ขอล็อตไอ้นี่เอาอะไรอุ้ยที่มีกระทะด้วยวะ
ธนู ธนู
กระทะผมหยิบได้นะเนี่ย
ยอมแพ้ไปแล้ววะ
นี่ยอมแพ้ไปแล้ว2 คนน้องแล้วมันพูบอะไรได้ โอ้ยวันนี้ผมจะตั้งใจเล่นครับ เซ็งว่ะไม่พูเลยก็ไม่ได้
ธนู ธนูไปแล้วไม่
เอาเลย โดน Visionary 8กู1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากับว่าเราไม่ต้องหามาซาฮาเราจะ8ง่ายนะครับ เบเบเบบู เบเบ เบเบเบบูเบเบ
Death is in bloom.
มีใครเล่นงูหรือไงวะเอ้ยแล้วผมซื้อวลาดมาทำไมอ่ะเสียดอกเบี้ยบาทเดียวอีกแล้ว
เล่นเป็นออโตมาต้า
ไซล่าเท่าไหร่ครับเอ้ยมอร์กาน่าเท่าไหร่ครับมอร์กาน่าไม่เพิ่มเลยไซล่าก็ไม่เพิ่มไม่มีใครเพิ่มทั้งนั้น เอ้ยคนนี้เวล7เขาปัง2ดาวแล้วเน็ก
ผมก็เวล7เข้ามา2ตัว
ผมเอารถชนมันอ่ะ
ชนหมดมันมีอาร์เมนแค่เงินไม่มีอาร์เมนช่วยอีคอนช่วยระเบิดผมมีเอาออโตมาต้า
แต่พี่ว่ามันวัดแค่ใคร3ดาวก่อนนะ
อุ้ย
<laughs> แต่การที่พี่เล่นเกมส้นตีนแต่การที่พี่เล่นเกมโง่นี่มาแล้ว ไม่ว่าจะมี augment หรือไม่มีสุดท้ายก็วัดกันแค่นั้นรู้จักไหมแค่นั้น
ไม่รู้ผมโล4 ดาว เนี่ยเจอคอกเมาแล้ว
โอเคมอร์กาน่า 6
ไม่คอกเมามัน 4 ตัว ผม
เอ้ย คุณดูเซนนี่ผมควรเลิกเล่น reroll ใช่ปะเอาดีๆมันหนักกว่าเซตที่แล้วอีกอะ คือพี่เวล5พี่กำลังจะนูนู2ดาวแต่พี่ยังไม่ซื้อพี่ล็อกอยู่
นู
เหนื่อยว่ะเฮียมันเหนื่อยขนาดนี้วะผมไม่เคยเล่น
ลงทีกัน
reroll ที่เหนื่อยขนาดนี้มาก่อน
โทษทีนะน้องพี่มันคอกเมาของจริงที่ต่อให้พี่คอกเมาแค่2ตัวเลย
ฉันเหนื่อยและท้อ
This world is all I have.
คอกเมาผม2ดาวแล้ว
เราต้องเก็บอะไรไว้นะครับแปลงเป็นอันเนี้ยน้ำตาผมต้องมีน้ำตาถ้าผมอยากแปลงอีกอันนึง
Choke the life from
เอ็กโคมอร์กาน่า ขายนี้ปะ
This world is all I have.
เว็กซ์อีกตัว
Life is pain.
โอเค
Feel your guilt!
ได้มอร์กาน่า3มา ผมมีน้ำตาไหมครับผมไม่มีน้ำตาต้องใส่เจาะเวท เก็บน้ำตาไว้มีตีทิ้งอันหนึ่ง
ที่โดนเรือบินแน่
เอาแล้วมึงก็ไม่สนใจ augment อันแรกเลยนะ หรือว่ามันมีก็มึงได้ Family มาไม่ใช่เหรอ
เอาไปเลย ผม ก็ไม่ผมใช้แค่วันวัชเชอร์
อ๋อ
ไม่เอาเบื่อ Family แล้วเล่นทุกเกมเดี๋ยวไปค่อยสแปมตอนแข่งทีเดียว
อุ้ยแบบมันแข็งจริง Family Main เหรอ
ผมนี่แหละรู้หมดแล้ว Family เล่นยังไงไม่มีใครเป็นครอบไม่มีใครเก่งครอบครัวเท่าผมละ
Family Ambush น้องเก่งสุดดุ๊บ น่าสนใจนะเพราะว่าหรือไม่ก็ตัว1 บาทไม่มีกำลังจะอยากได้นั่นนะตัว1 บาท3 ดาว2ตัวจะได้เลิกโลโอเค อยากได้ไซล่าอีกตัวหนึ่งอะ
น้องโทษทีนะน้องพอดีไอ้เหี้ยคอกมามัน6ตัว เหี้ยมีรูปด้วย
Death is in bloom.
ขอโทษครับพี่
ขอโทษใคร
ไอตีเข้ามาอีกตีหนึ่งอะ
<laughs>
เหี้ยเข้ามา3ดาวแล้วมั้งเนี่ยมีรูป2อันเนี่ย
ขึ้นเวลแล้วก็อย่างนี้แล้วกัน
เฮ้ย
อ่ะ แล้วรอบหน้าเติม experiment หลุมอยู่ไหนครับ หลุมอยู่ซ้ายโอเค
ขึ้นเวลหาวาสนามาลง
ไอ้เน็กคนนู้นบอกตัวนี้ซีทิ้ง family
เฮ้ยไม่เป็นไรมันแค่ PVE เองครอบครัวยังรักทิ้งเราได้อยู่ค่อยกลับมาเจอกันใหม่ก็ได้
Visionary 6ผมเป็นมนุษย์วาติคอลเอ้ย ผมว่า dupe เราควรจริงๆ dupe แม่งควรเก็บไว้ให้นูนูเลยด้วยซ้ำอะแต่ว่าเกมมันต้องเราต้องสตาร์ทเครื่องแล้วปะ
ผม roll ไม่งั้นผมไม่ roll ดีกว่าถ้างั้นผมไม่3ดาวแน่นอนมัน3ดาวไปแล้ว
ถ้ามีคนซื้อดักหนึ่งตัวมันจะ3ไงมัน3ไปแล้วเหรอคนนั้นอะ
เนี่ยมัน dupe ได้เลยเนี่ยมันแค่ไม่ยอม dupe เฉยๆมันแค่ล่อซื้อผมให้ผม roll ต่อ
เน็กก็3ก่อนมันไง
โห3แล้วพี่มีอยู่3ตัวทั่วเนี่ย
ไอเน็กไม่ไหว
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นเคสลินแบกดีกว่าเคสลินติดตูตูไหมอะ
ติดแต่ไม่เก่ง
เอาแล้วผมใส่ไปแล้ว
ลองดูตอนมันซูมเลยมันไม่ได้ตีเร็วตามกุนซูอะ
รู้ผมเคสลินแบกแล้ว
อุ้ยเชนี่เวล 7มูโด2ดาวอ๋อแม่งโลหมดตัวแล้วนี่หว่าโลเหลือ10 บาทแล้วหมอหน้าจัดการดี จัดการดี จัดการดี
มันก็ไม่ได้เร็วขึ้น
เออ ข้างหลังล้มหมดเลยว่ะโดนมอร์กาน่าแปะไว้ ชนะด้วยว่ะ
ก็ควรใส่แบบแรงๆไปเลยใช่ไหมเคสลิน
ใคร
เคสลินอะ
ใช่ใช่
รู้ว่าผมเคสแบกแล้วอะ มาเหอะ
น้ำตาพวกคุณคิดว่าน้ำตามีคนหยิบปะเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ย
นั่นไง วิ่งตรงไปเลยอะ
สัส
ตรงดิ่งไปเลยน้ำตาอ๋อโซอี้มันขาดเร่งมานะมันเลยหยิบ
อะไรวะ แม่งวิ่งแบบไม่มีเลี้ยวไอ้เหี้ยไปแก
Life is pain.
ทางตรงอะ
Friends just get in the way.
ไม่รู้ผมไม่โลแล้วขี้เกียจโลไหน3ดาวยังเนาะ
Is in
โอ้โหเลิกข่มเหงกูเถอะ3ดาวเถอะพี่
3 แล้ว ไซล่า
ไม่ ไอ้ฮอกเมาอ่ะตัน3ไปเถอะขึ้นเวลแล้วครับ
แล้วพี่เขาตรงเข้าไปหา ใจน้ำตาเชฟก่อนเฮ้ยผมว่าบอกว่าหน้าต้องเล่นเหมือนไอ้นี่ว่ะ บูบัฟจูเกาแล้วก็ตัดฮิวต้องมีตัดฮิวครับ
อ๋อนี่มุนโด2ดาวด้วย
ไม่งั้นเราแปะไปแล้วมันไม่ได้ตัดฮิวแล้วเดี๋ยวมันได้คืนมาแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะแต่ผมว่ามีน่าจะเก่งกว่าเชี่ยมาแล้ว Visionary เน็ก
จริงวิเชียรบุรี
พี่ชอบเทรดด้านข้างพี่มาก
<laughs> มีแค่วิเชียนารีหก ชอบอ่ะ
ขำหมอมินเหรอแชมเปี้ยนได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นถาวร ได้รับมานา 30 หน่วยเมื่อฆ่าได้ไม่คุ้มปะเราก็แคสลูปไปกันนะ
นี่ มันต้องอันนี้ดิพี่
ได้รับพลังเวท20 หน่วยเมื่อได้ skill ทีมของคุณจะได้รับพลังเวท2 หน่วย ตามมานา10 หน่วยที่ใช้ไปอ่ะอันนี้เหมาะกับเราเว้ย Magic Trainer ก็คือเราได้ AP เพิ่มขึ้นเรื่อย
พี่ก็ดูเคสลินผม
ๆได้เลย
เห็นข้างหลัง3ตัวไหม
ไหนวะ
เคสลินตรงข้างหลังเคสลินอ่ะ
อ๋อเชียตัวนิดเดียวไอ้สัส
<laughs>
กูก็มองอยู่ว่าข้างหลัง3ตัวของมึงคืออะไรวะ
นั่นแหละ
มันตัวมันเล็กจังอะ
มันคือเป็นเคสลินเวอร์ชันมินิสร้างความเสียหาย 30% ของ AD
<laughs>
AP เออ ช้างโจมตีมันเจาะเกาะด้วยนะรถเจาะ5หน่วย
มินิเคสลีนเหรอ
เออเจอผมซูมรัวๆไหนเป็นไงวะ ไม่เห็นยิงเลยอ่ะเคลินที่นี่อ่ะ
<laughs> จัดเลยผมว่ามันตลกมากเลยเด็ก เฮ้ยหมอกหน้า โอ้โห โดน damage ใครตายวะเนี่ยโซอี้ดาวเดียวไอ้นี่เยอะเหรอโซซูเลอร์7โซซูเลอร์ล้วนแล้วตัวอย่างเล็กโมอย่างยากนี่ฮาจริงเร็วขาดหนึ่งน้อง ไอ้เหี้ยเร็วขาดหนึ่งกูจะได้ดุบเร็วมีตัวหน้า3ดาวเราสู้มาได้ สู้ไม่ไรไหนเร็ว ไหนเร็ว แล้วผมไม่ได้น้ำตาไปเอาดีๆโอ้เชี่ยกูจะรั่วผมตีดาบทิ้ง การตีคือการเสก โอ้
เสียงคอแต่ละรอบ
ไอ้นี่ก็พี่ออกจากที่นี่ทีที่จะรั่ว ขอเร็วตัวเดียวดูสักที
This is for everyone I've lost.
ได้แล้วเราเหลืออะไรเนี่ย เราเหลือบุยเซอร์ จริงบุยเซอร์ก็ใส่ได้ใช่ไหมใส่ไปเลยก็ได้ เพราะว่าดาบรวมมันไม่มีชิ้นเล็กแล้วอะเอ้ยมันเขาเมา3แล้วเนี่ยคนนี้ไอ้เนี่ย
ผมไม่โหลแล้วผมโดนกล่าวแล้ว
คือมันโดน damage มอร์กาน่าพี่วะตายปะของเมาโอ้ไม่ตายนิดเดียวดูเลือดมันดิแม่งกันเบดอะไอสัตว์ <laughs> พี่มีตัดฮิว
ผมก็กันเบรกคอกเมาดีแหละสไนเปอร์ยืนไม่ได้เลย
ขึ้นเวล ผมมีตังค์ขึ้นเวลอะโลทีเดียวไอ้นี่มาดิ experiment นี่ก็ได้
Fight for those who cannot.
งั้นเลนาต้าเราต้องไป8อะ8แล้วไปโลเพิ่มครับ ไป ตอนนี้เรา Visionary 6ยากเพราะว่าเราต้องไปหามาสฮาไอ้ Visionary 8ขออภัยเร็ว3ดาว stun 8วิเปล่าครับ555ใช่ละครับ5 5 5 6 7 8 9 10 11 12ใช่ละไหนตัวเล็กมันยิงปะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นยิงเลยอะเน็กนั่นไงนั่นไง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
นั่นไงนั่นไงนั่นไง แล้วมันไม่ขยับตามวะ
นั่นดิ
แล้วไม่เห็นมันมีเรือบินเยอะขึ้นปะ
ไม่เลยเรือลำเดียว
ที่ไหนก็เห็นมีอยู่ลำเดียวไอ้เน็กทำอะไรอะ
ไม่รู้
แต่ก็ชนะกูอยู่ดี มันบอกว่าอะไรนะ
ออโตมาตา
ได้รับ แชมเปี้ยนเวอร์ชันมินิ3ตัวแต่มันไม่เห็นได้บอกว่าจะไอ้นี่เลยวะ
top four ได้ไงวะเนี่ย
มันไม่เห็นบอกเลยว่าจะชื่ออะไรไอ้ปื้มอะ
เออ จากมันตีมันตี3ครั้งอ๋อนี่ไงมันจะตีทุก3ครั้ง
ไม่แต่มันไม่ได้บอกว่าจะใช้ skill อะเห็นปะ
ใช่มันไม่ใช่ skill เหมือนจะแค่ตีโง่
คำอธิบายมาแล้วมาไซล่าผมยืน experiment ละเลือดไหลเนี่ยศัตรูเลือดไหลได้ละนายบอกโซอี้ไหวยังไปดิ
ยิงให้ล้ม
ปิ้ว ไหวปะเนี่ย ไอ้นี่ ไม่เก่งเลยอะ
วิเชียนารีอ่ะ
แมทเนี่ยโซโซเลอร์8เนี่ยบอกไม่เก่งกูโดนโซโซเลอร์8ตบเป็นลูกเลยโซอี้ชิงซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาล้มหมดเลย
ผมเล่นเก่งจังวะ
อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนของมอร์กาน่าเอาการ์ดเบเกอร์ออกโซอี้มันแรงจังมันโซโซเลอร์8ไง
ผมเล่นไม่แรงขนาดนี้เลยครับ
สเปนเขายังไม่3เลยนะ
อาจจะ
ปึ๊บ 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 ลาสโฮปของเราชื่ออะไรนะคนดูเรียกพร้อมกันว่า
ปืน
ไม่ใช่ปื้มชื่ออะไรวะเมา เมา
เมาใคร
เมาอุ๊ย
แล้วเมามาซาฮามาเวล้ 8 อะนะ
มาแล ว อะไรนะ
เมาซาฮามาเวล8ตึงจัด
เมาสหา Visionary 8 นะครับ skill จะ heal พันธมิตร1ตัว 20% ของความเสียหายที่ทำได้อ้าวสวัสดีครับ ฮิวตัวหน้าเดี๋ยวนี้ฮิว ฮิว ฮิวตัวหน้า ฮิว ฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมาอีก
ทำไมมันเก่งจังวะตอนผมเล่นเก่งขนาดนี้เลย
ฮิวขึ้นมาอีก คอกเมา 3ก็ไม่ไหวพี่น้องเน็กว่ายังไง
เฮ้ยทำไม Sorcerer 8มันเก่งจังวะ
ทำไมมึงเล่นไม่เก่งดีกว่า
นั่นดิ
มึงถามเขาว่าทำไมโซโซเลอร์8เก่งกูถามกลับว่าทำไมมึงถึงเล่นไม่เก่งดีกว่า
ผมไม่ได้ลงอีลาวผมไปลงแมงมุมแทนอีลาว ก็ไม่เกี่ยวปะ
กันเบสที่บ้านผมฮิวไปเท่าไหร่อ่ะนี่ป่ะฮิวมอร์กาน่าฮิวให้1,200เดี๋ยวเราดูเอเซนิซี่ดิรอบแรกเราแพ้เอเซนิซี่เดี๋ยวดูรอบนี้ไหวยังอันจริงผมควรลงไอ้นี่ป่ะเซนติเนลเราไม่ได้เล่น experiment ละ เน็กดู พี่ฮิวแบบคืนมา
เนี่ยผมผลัก
ดูของมอร์กาน่าพี่ด้วยเอ้ยเร็วพี่พุ่งไปไหนอ่ะโดนเตะเหรอ
ผลักไงโดนเจ๊ผลัก
แคลินโดนแล้วนะโดนเม็ดนึงแล้วนะโดนเม็ดเดียวเท่ากับตายนะเพราะว่าโดนตัดฮิวนะน้อง โป๊ะโป๊ะเอาแล้วน้องเน็ก
เรียบร้อย
Those who judge condemn themselves.
Visionary 8 ดิฟ
ที่วิเชียรบุรี8อ่ะ
<laughs> Visionary 8 ดิฟครับน้องดู position ที่พี่ยืนด้วย เอ้ยอ๋อนูนูผม drop ไม่ได้นี่หว่าผมลืมเมื่อกี้จะ drop นูนูลืมไปมันเป็น Visionary ไอ้สัส
เกือบแล้ว
เมื่อกี้จะไปลง drop ไม่ได้ครับ drop ไม่ได้ลืมโทษ
ขอเคส2ดาวได้ไหมควายเป็นไรวะ
ใส่อะไรอีกอะอาร์คแองไอ้นี่เหรอ อาร์คแองมาสฮวยเหรออาร์คแองเว็กซ์ปะ damage ใครเยอะวะให้เวกอะเวกมัน3ดาวอะคนอื่นมัน รอ9อะอยากเติม เออร์กอดอะหรือไม่เราก็โลจริงผมว่าผมโลไฮเมอร์ส่งดีกว่า
ผมไม่เจอเคส2ดาววันนี้ชิบหายแล้วสู้ใครไม่ได้เลย
ซึบซึบ ซึบโอเค ไปดิ อันนี้บอร์ดอะไรวะ ซอทูเลอร์8เลยเชื่อเราไหวยังซอ8 vs ไอ้นิกจริงปะเนี่ย
ไม่ไหวพอ8
Where are your friends?
เฮียไหวแล้วว่ะ กูไหวกับซอ8 แล้วว่ะ
ผมไม่ไหวใครแล้วตอนเนี้ย
ยี่พี่ไหวกับซอ8แล้ว มันจะทำโซอี้3ผมไม่ให้ครับผมซื้อดัก2ตัวแล้วสบายแล้วเฮ้ยตัวนี้เหมือนผมจะไหวทุกคนแล้วปะ ผมไหวไอเน็กผมไหวเหลือคอกเมาเหลือคอกเมาคอกเมา3ผมไหวหรือยัง Visionary 8ดิฟไอเน็กไหนบอกว่าไม่เก่ง
ผมไม่เก่ง
damage เบรกเท่าไหร่ครับ2,700เยอะอยู่อุ้ยไอเชี่ยโซเลอร์8มันสเวน 3ยี่ชิบหายละอันนี้ชิบหายแล้วครับ
สเวน 3 ผมเคส2ดาวแล้วน่าจะได้อยู่
โมนาเอาให้หน่อยครับ ตี2ทีหมุนตัว2ทีหมุนตัวปั่นหมุนตัวทวิตโดนละเม็ดหนึ่ง ตายแน่นอนเชื่อผม นานหน่อย10วิ รอหน่อยนานหน่อย10วิทวิตกำลังจะตาย
ใช่พี่
เนี่ยแม่งโดน
ผมไม่ไหว
เน็กพี่ไหวหมดเลย
Those who judge condemn themselves.
ทำไมผมเล่นเหม็นเก่งวะพี่เฮนรี่
พี่ไหวหมดเลยน้อง เฮีย
ใครตอนนี้ผมเล่นวิเชียน
มันโดนเม็ดเดียวตายนะครับทวิตอะทวิตมานะเลือดเท่าไหร่นะเมื่อกี้ทวิตเลือด1,500ใช่ปะมอร์กาน่า damage 1,900อะ โดนเม็ดเดียวตายนะครับแต่แค่ต้องรอ10วิแค่นั้นเองยื้อถึง10วิอะมันถึงจะตาย 100% ใครเลือดต่ำกว่า 1,900 อะก็คือโดนเม็ดเดียวตายหมดโอ้ไม่รู้นะน้อง6กับ8คนละภาพเลยจริงมันฮิวเพื่อนด้วยนั่นแหละแล้วก็ได้รับ mana เพิ่มอีก100แม่ง skill ถี่สัตว์ ผม skill ไปเรื่อยไปเปื่อยเรื่อยแฉะ คุณดึงอะไร carry ผมอยู่ริมสูตร แต่เคลินเน็กยังไม่โดนแปะเลยอะ
ใช่
แปะละ
โอ้โหสู้ไม่ได้
ไอเด็กไม่ไหว เหลืออะไรบอกสุดท้ายอ่ะอุ้ยสเวน3ล้มโอเคงั้นผมน่าจะสบายละเพราะผมกลัวสเวน3อยู่ผมว่าเรานาชอไฮเมอร์ damage อันดับ2ป่ะหอไม่ว่ะไฮเมอร์ damage ก็คือ item มันไม่มีเนาะ damage มันเลยต่ำงั้นผมว่านาชอเวกนั่นแหละ เรา3ดาวเวกมันเป็น LE ด้วยอ่ะผมว่าน่าให้แต่ไฮเมอร์ผมชอบเพราะว่ามัน random ไงแต่เราได้คลิปครับ Visionary 8 เขาจะทำอะไรครับเขาจะทำมุนโด3อ่ะ อีก2รอบก็ผมขึ้นเวลไม่ได้ปะถ้าอยากชนะจริงจังก็ควร roll มุนโด3สู้เขาเอ้ย ดักมุนโดเขาอะ ไป เน็กดู หมิ่น Visionary พี่นะ
ไม่ดู
หมิ่น Visionary พี่นะ เวกกับมอน่าช่วยกันลำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วจะตายเฮ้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 ยแต่ทวิตโดนแปะไปแล้วเม็ดนึงไม่เป็นไรทวิตโดนแปะไปแล้วถือว่าตายชัวร์ 100% ไม่ไหวเหี้ย
Where are your friends?
เอาอะไรมาไหวน้อง ผมต้องโลมุนโดว่ะถ้าผมอยากชนะ
มุนโดมันขาดเยอะพี่
เอากดยอมไปละ
ยอมแพ้ไปแล้ว
เก่งจริงน้องเก่งจริง ยี่เก่งจริงเว้ยแต่มอร์กาน่าเป็นตัดฮิวแล้วดีขึ้นเยอะเลยอะ <laughs> ก็ตอนแรกที่ผมเป็นอะไรนะการ์ดเบเกอร์อะไม่ดีเลยอะ พอตัดฮิวแล้วคือดีขึ้นเยอะ ก็คือตัวไหนที่โดนไปแล้วก็ไม่สามารถฮิวกลับคืนมาได้ ผมว่าขั้นมันอาจจะไม่เสถียรถึงขั้นที่1ทุกเกมแต่ผมมองว่าสามารถเล่น top four ได้อะไอ้ Visionary 8นะต้องถึง8ด้วยนะครับ ผมย้ำว่าต้อง8นี่เรามีสัญลักษณ์บวก1แค่อันเดียวเนาะ Visionary Case แล้วผมพอกฮามาซาฮาเวล8มาแม่งไหลยาวเลยตัดฮิวแม่งเดือดจัดอะคาม่าบัตร1 บาทใช่ครับ augment ปวกให้กี่คะแนน ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยได้
สรุปครับเกมเมื่อกี้ผมน่าจะเล่น Family ต่อ
<laughs> ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ Whirling Caller ไม่ได้ถึงขั้นแบบว้าวแบบยกระดับบอร์ด Visionary อ่ะเฉยๆผมมองว่าเฉยๆไม่เท่าไหร่ มันไม่ได้เหมือนพวกเซตที่แล้วที่เป็นอะไรนะ Multi Striker ที่เป็น PD Attack อะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นมันยกระดับไง อันนี้มัน จืดมากเลยมันมีหรือมันไม่มีก็ได้ ผมรู้สึกเฉยๆไม่ได้ขนาดนั้น ต้องรอตอนเข้าจริงอ่ะผมว่าบอร์ดจบมอร์กาน่าน่าจะมีที่ดีกว่านี้ แต่ว่าหลักๆ น่าจะต้องเป็นมอร์กาน่าเวกมันไม่น่าไม่ใช่ไซร่าหรอกไซร่ามันเป็น mage แต่ผมเจอเยอะผมก็เลยยัดลงมา เพราะว่ามอร์กาน่าเวก ทั้งคู่มันเป็น Visionary ทั้งคู่นะ มอร์กาน่า damage dot ใส่ทุกตัวใช่ไหมไอเวก damage AOE ผมว่ามันต้องมีอ่ะต้องมีคนไปนั่งคิด comp ไอ้มอร์กาน่าเวกนี่แหละมอร์กาน่าเวก Visionary ลูกไลท์ลูกไลท์เซราฟีนโซลกะ ประมาณนั้นนะ